อือหือ ก้อยอรัชพรสวยสับ อกตู้มต้ามเตะตาเต็มๆ ต้องบอกเลยว่าโสดแล้วสวยแซ่บขึ้นมากเวอร์ จนทำเอาหนุ่มๆหลายคนใจละลายไม่ไหวสำหรับดาราสาวชื่อดังก้อยอรัชพรโภคินภากร หลังออกมาประกาศจบความสัมพันธ์กับอดีตแฟนหนุ่มที่คบหาดูใจกันมานานถึง สาม ปี ช่วงนี้สาวก้อยมักถูกจับตาเรื่องความรักครั้งใหม่ แต่ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าแอบมีซุ่มคุยกับหนุ่มคนไหนบ้างหรือเปล่านะเนี่ย และต้องบอกเลยว่าตั้งแต่สาวก้อยโสด ออร่าความสวยก็พุ่งแรงมากเวอร์ทำเอาหนุ่มๆใจละลายกันไม่ไหวแล้ว แถมดูมีเสน่ห์มากขึ้นอีกด้วย เพราะไม่ว่าเธอจะมาในลุคไหนก็สวยออร่าจนหยุดมองไม่ได้เลยทีเดียวค่ะ ล่าสุดในอินสตาแกรมส่วนตัวของสาวก้อย ได้มีการออกมาโพสต์ภาพตัวเอง เผยลุคสุดว้าวสวยจึ้งมาก อกตุ้มตามเตะตาเต็มๆ ทำเอาหนุ่มๆขยี้ตาแทบหลุดเลยทีเดียว พร้อมระบุแคปชั่นว่า เน้นเอานิ้วจิ้มตา ท่ามกลางเพื่อนพ้องในวงการและแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์ชมเพียบ ต้องบอกเลยว่าสวยแซ่บเกินต้านออร่าจับสุดๆ ทั้งแหวกทั้งว้าวทำใจสั่นหวิวไม่น้อย สาวก้อยนับวันยิ่งสวยแซ่บขึ้นเรื่อยๆ แถมช่วงนี้เธอมาจะออกมาเสิร์ฟของแซ่บให้ได้เห็นกันอยู่บ่อยๆ ตั้งแต่โสด